อันนี้คือเคล็ดลับเด็ดของคุณตานะ
ครับ
เป็นบอระเพ็ด
ครับ
หนึ่งให้กินกับ
กล้วย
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 ยัดเข้าไป
เราก็ตัดสั้นๆแล้วก็ผ่ากลางยัด
อ๋อสองแช่น้ำ
ครับแช่น้ำเอามาดื่มแช่อย่างนี้เลย
ไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้อง
ไม่ต้องผสมนิดหน่อยคือ
ผสมนิดนึง
ครับ
วันนี้คุณตาจะสาธิตแช่น้ำให้ดูนะ
ครับ
เชิญครับคุณตา
มันกินแล้วมันไม่เลือกอาหาร มันจะกินทุกอย่าง
อ๋อ กินดีมาก
ครับ
อ๋อเอาเป็นว่ามันกินอาหารดีแล้วกันนะ
ครับผม
ถ้าเราทำแบบนี้นะ
ครับ
ครับผมอันนี้คือวัวพื้นบ้านนะ
ครับผม
มีข้อดีอะไรบ้างไอตัวเล็กๆแบบนี้
เลี้ยงง่ายครับ ไม่เลือกอาหาร
จริงเหรอ
ครับ
อ๋อ
หญ้ายังไงก็ได้เปียกแฉะอะไรกินหมดทุกอย่าง
โอ
ไม่เห้มือนกับพวกตัวใหญ่ๆเนี่ยมันเลือก มันโดยมากมันเปียกๆมันจะไม่กินหรอก
แต่ถ้าเป็นวัวตัวเล็กแบบนี้นะ
ครับ
ขนาดว่าลูกกินนมนะ
ครับ
ยังอ้วนอยู่เลยนะ
<laughs>
คุณตานะ
ครับ
ให้กินอะไรก็กิน
ครับ
หญ้าเปียกหญ้าชื้นก็กิน
เอาหมดเลยครับไม่เลือก
ขอให้เป็นหญ้าแล้วกันนะ
ครับ
อ๋อแล้วไอ้ตัวใหญ่นั้นน่าจะเลือกกินเลยใช่ไหม
เลือกครับ
มันถึงได้ผอมใช่ไหมนะอ๋อ
ครับ อันนี้มันไม่เลือก
ครับผมแล้วผสมพันธุ์ยังไงนี่
ธรรมชาติครับปล่อย
สวัสดีครับคุณตา
ครับ
คุณตาชื่ออะไรครับนี่
เขียนสัญชาติในครับ
ครับผมอายุเท่าไหร่แล้ว
72ครับ
72แล้ว
ครับผม
ยังไหว
ครับ
ยังสู้
ครับ
<laughs> เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับคุณตา
ประมาณ7-8 ปีครับ
7-8 ปี
ครับ
เลี้ยงช่วงแพงหรือช่วง
ช่วงแพงก็เลี้ยงครับ แต่คิดไปคิดมาผมคิดแล้วเบื่อเหมือนกันเพราะราคาวัวไม่มีก็เลี้ยงไปงั้น
อ๋อ
ช่วงนี้ราคาไม่ดี
ราคาไม่ดีนะ
ครับ
คิดไปคิดมาก็เลี้ยงไปเถอะไม่เป็นไร
ครับ
ขาดทุนไหม
ขาดครับ ขาดเยอะเลยครับ
ขาดเยอะเลยบ่
ครับ
คุณตาซื้อมาเท่าไหร่บ้างนี่
เนี่ยตัวนี้ก็40,000 กว่าครับ ไอ้ตัวนู้นอ่ะ20,000มันมีลูกติดมาด้วย
อ๋อ ครับผมโอ้ซื้อมาแพงเหมือนกันนะ
ครับ
ทำไมตอนนั้นถึงได้ซื้อแพงจังเลย
ก็ช่วงนั้นวัวกำลังขึ้นครับ
ก็เลยอยากจะเลี้ยงกับเขาเลย
ครับครับ
แต่ว่ายังโชคดีนะที่ใจไม่ออกนะ
ครับ
บางคนนี่เขาขายทิ้งหมดเลยนะ
ครับเนี่ยขายจริงผมก็ขาดทุนเยอะเลย
ก็เลยไม่ขาย
ครับ ถ้าเขาซื้อไปแบบปันพูดแล้วอะไรนี่มันได้อยู่ครับคนซื้อ
อ๋อถ้าเกิดซื้อไปทำพูดนะ
ครับ
พอได้คืนนะ
ครับ
แต่ถ้าซื้อเป็นตัวเนี่ยขาดทุนแน่นอนอ๋อครับผม
เป็นตัวขาดครับ
เลี้ยงวัวให้กินอะไรบ้างเนี่ย
บางวันก็ อาหารไม่พอก็ลำไป
รำ
ครับบางทีก็ต้นมะเพ็ด
ต้นบอระเพ็ด
ใส่ ครับ
ทำยังไงต้นบอระเพ็ด
ใส่กับกล้วยให้มันกินมันจะได้กินน้ำเยอะๆครับผม
บอระเพ็ดเราเนี่ยนะ ยัดเข้าไปเลย
ยัดใส่ในกล้วย ลูกกล้วยมันถึงมันก็กินกินแล้วมันกินน้ำเยอะอันนี้มันไม่เลือกอาหาร
โอ้
ครับ
ทำมานานหรือยังสูตรนี้
นานนะครับ
โอ้เยี่ยมเลยนะผู้ชมครับทุกวันนี้ยังทำอยู่ใช่ไหม
ครับทำ
ครับ ครับผม คุณตาครับให้กินพวกบอระเพ็ดกินกล้วยเนาะ
ครับ
แล้วพวก หัวอาหารหัวอะไรมีให้กินไหม
นี่ครับน้ำตาลอะไรกากน้ำตาล
อ๋อ
ผสมลำผสมลำบ้างผสมฟางบ้าง
ครับผม ลงทุนเหมือนกันนะคุณตานะ
ครับครับ
ครับผม แล้วได้เอาไปปลูกข้างนอกบ้างไหม
ไปครับสมมติมันเปียกเยอะ ผมจะเอาหัดมันให้มันเดิน มันจะอยู่นานๆมันจะเดินไม่ไหว
อ๋อ อาทิตย์หนึ่งต้องออกอย่างน้อยสักกี่ครั้ง
3-4 ครั้งครับ
อ๋อ
ถ้าฝนไม่ตก
ครับผม
ถ้าฝนตกก็ครั้งเนี่ยครั้งละ3-4 วัน
ขังมา 3-4 วันแล้วนะฝนตกนะ
ครับ
แสดงว่าคุณตาก็จัดการดีเหมือนกันนะ
ครับครับ
ครับผม แล้วตั้งแต่เลี้ยงมาเคยไปตลาดนัดวัวควายบ้างไหม
ไม่เคยเลยครับ ไม่เคยไปไหนเลย
เลี้ยงอยู่อย่างเดียวนะ
ครับ
ครับผม ตอนที่คุณตาเริ่มเลี้ยงนี่ราคาก็กำลังขึ้นนะ
ครับขึ้นครับสูง
ตอนนี้ถูกมาก
ถูกมาก
เขาให้เท่าไหร่ถ้าเขาซื้อทุกวันนี้
ซื้อครับตีไว้ 8-9 พันเองครับ
กี่ตัว 8-9 พัน
ตัวเดียวครับ
โอ้ 8-9 พันเองนะ
ครับ
ครับผมอันนี้คือวัวพื้นบ้านนะ
ครับผม
มีข้อดีอะไรบ้างไอตัวเล็กๆแบบนี้
เลี้ยงง่ายครับ ไม่เลือกอาหาร
จริงเหรอโอ้
ครับ หญ้ายังไงก็ได้เปียกแฉะอะไรกินหมดทุกอย่าง
โอ
ไม่เห้มือนกับพวกตัวใหญ่ๆมันเลือก มันโดยมากมันเปียกๆมันจะไม่กินหรอก
แต่ถ้าเป็นวัวตัวเล็กแบบนี้นะ
ครับ
ขนาดว่าลูกกินนมนะ
ครับ
ยังอ้วนอยู่เลยนะ
<laughs>
นะคุณตานะ
ครับ
ให้กินอะไรก็กิน
ครับ
หญ้าเปียกหญ้าชื้นก็กิน
เอาหมดเลยครับไม่เลือก
ขอให้เป็นหญ้าแล้วกันนะ
ครับ
อ๋อ แล้วไอ้ตัวใหญ่นั้นน่าจะเลือกกินเลยใช่ไหม
เลือกครับ
มันถึงได้ผอมใช่ไหมนะอ๋อ
ครับ อันนี้มันไม่เลือก
ครับผมแล้วผสมพันธุ์ยังไงเนี่ย
ธรรมชาติครับปล่อยไปเลยหน้าแล้ง
แล้วแต่จะติดให้เลยนะ
ครับ
ครับผม ลูกมันก็เล็กน่ารักจริงๆคุณตานะนึกว่าลูกกวาง
<laughs>
<laughs> อ๋อเพิ่งคลอดเหรอครับคุณตา
ครับได้ 3 วันแล้ว
คลอด ได้3 วัน
ครับ
ได้ช่วยได้อะไรไหม
ช่วยครับ
ทำยังไงบ้างครับคุณตา
ช่วยอะไรช่วยชิดแต่ตัวมันอย่างนั้น
อ๋อ
เราช่วยพยุง
ครับ
กลัวแม่จะนอนทับ
อ๋อครับผม อันนี้ซื้อมาหรือว่ายังไงเท่าไหร่
ซื้อครับอันนี้ก็ซื้อ ช่วงนั้นประมาณ26,000มั้งมีลูกติดมาด้วยตัวนึง
อ๋อแม่วัวตัวนี้นะ
ครับ
ช่วงแพงนะ
ครับ
26,000มีลูกติดมาด้วย
ครับ
ทุกวันนี้น่าจะ10,000 กว่าบาทไหม
จะถึงแล้วครับ
โอ้
ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม
ครับ
ครับผมแต่ก็เลี้ยงได้
ครับผม
ถ้าขายขาดทุนแน่นอน
ขาดทุนครับ
<laughs> ตั้งแต่ซื้อแพงๆมาเคยคิดว่ามันจะถูกขนาดนี้ไหม
ไม่คิดครับผมก็คิดว่ามันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะทีแรก
อื ม
ไปมามันก็ลงเลยไม่กล้าขายทีนี้ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ
ติดมือมาเรื่อยๆเลยนะ ครับผม แล้วคุณตาเมื่อก่อนผมว่าต้องมีหัวอาหารมีรำนะ
ครับมีนี่ผมก็มีลำอยู่แต่ เหลือเน้นอันยังไม่ได้มา
อ๋อเรามีรำเสริมอยู่แต่ว่าไม่ได้ซื้อพวกหัวอาหารเมื่อก่อนแล้ว
ครับ ครับ
ครับผมแล้วคุณตาไล่ยุงยังไงบ้างครับที่นี่
ยุงก็เปิดไฟบ้างจุดไฟบ้างครับ
อืมครับผมจุดไฟบ้างสุมไฟบ้าง
ครับ
ดูแล้วคอกวัวของคุณตาก็ไม่เละนะ
ครับ
พอนอนได้นะ
ได้มันจะนอนข้างบนกลางวันมันก็อยู่แถวนี้
มานอน อ๋อกลางวันอยู่ตรงนี้เวลากินเวลาเยี่ยวนะ
ครับ เวลา เวลามันนอนข้างบน
อ๋อเวลานอนไปนอนข้างบน
ครับ
ครับผม คุณตา พอเราเลี้ยงมานะเรารู้ว่าขาดทุนนะ
ครับ
แต่ทำไมเราสู้ล่ะ
ก็ทำทำไมลืมตัวไปแล้วหลงตัวไป ก็สู้ไปเรื่อยๆ
อืม อืม ได้กู้ตังมาไหม
ไม่ครับทุนเจ้าของ
อืม โอ้ อันนี้คือ เคล็ดลับเด็ดของคุณตานะ
ครับ
เป็น บอระเพ็ด
ครับ
หนึ่ง ให้กินกับ
กล้วย
กล้วย ยัดเข้าไป
เรา ก็ตัดสั้นๆแล้วก็ผ่ากลางยัด
อ๋อ สองแช่น้ำ
ครับแช่น้ำมันดื่มแช่อย่างนี้เลย
ไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้อง
ไม่ต้องผสมนิดหน่อยคือ
ผสมนิดนึง
ครับ
วันนี้คุณตาจะสาธิตแช่น้ำให้ดูนะ
ครับ
เชิญครับคุณตา ถ้าเราใส่ลงไปในน้ำนี่มันช่วยอะไรคุณตา
มันไม่รู้ครับแต่มันกินแล้วมันไม่เลือกอาหาร มันจะกินทุกอย่าง
อ๋อ กินดีมาก
ครับ
อ๋อเอาเป็นว่ามันกินอาหารดีแล้วกันนะถ้าเราทำแบบนี้นะ
ครับผม ครับ
ครับผมเอาผมถามจริงพอทำเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นกับวัวเรามีอะไรดีขึ้นบ้าง
ก็มัน กินหญ้ากินนี่ดีครับ
อ๋อ
แต่ก่อนเฮ้ยเลือกเดี๋ยวนี้ก็ พอมันแห้งหน่อยมันก็กินดี
อืม
ไม่มีเลือกครับ
ครับผมเอาเป็นว่าไอ้บอระเพ็ดที่ยัดใส่กล้วยหรือใส่น้ำนี่ทำให้วัวกินหญ้าดีขึ้น
ครับ
ไม่เลือกหญ้าแล้วกันนะโอ้
ครับไม่ต้องถ่ายพยาธิด้วย
ทำไม
มัน ไอ้นี่มันไปกระตุ้นยังไงไม่รู้ครับ
อ๋อหวานเป็นลมขมเป็นยานะ
แต่ก่อน ครับแต่ก่อนผมก็ถ่ายพยาธิประจำ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายแล้ว
ตั้งแต่มีสูตรนี้นะโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ครับ <laughs>
โอ้ใช้ได้จริงนะคุณตานะ แล้วขี้วัวได้ไปใส่ที่นงที่นาบ้างไหมนี่
ใส่ครับ
คุณตาครับ ฟางของคุณตาซื้อมาก้อนละเท่าไหร่
อัดเองครับ
อ๋อ
ญาติเขาอัดให้
ครับผม
ก้อนละ13 บาท
แล้วหญ้านี่ไปเกี่ยวที่ไหน
เกี่ยวตามนาครับแถวนาของเอง
ค่าน้ำมันตัดหญ้าวันละเท่าไหร่นี่
ก็กะไม่ถูกครับขวดอะไรขวด น้ำอ่ะ
ได้กี่วัน
ว่าเดียวนะครับได้ประมาณสัก 4-5 กระสอบ
อ๋ออิ่มไหม 4-5 กระสอบนี่
อิ่มครับ
อิ่มนะ
เราต้องกินแบบประหยัดให้เป็นเวลาเหมือนกับเลี้ยงคนนะครับเรา มีอะไรก็ให้มันกินให้มันกินทีหลังมันจะเลือก นี่เราต้องกินเป็นเวลา อันไหนพอให้มันกินก็กิน
ให้กินเป็นเวลาอ๋อไม่ให้สุรุ่ยสุร่ายนะ
ครับผม ไม่ซื้อใช่
เช้ามานี่ลืมตาเนี่ยให้กินอะไรวัวที่นี่
ฟางบ้างนะ
อ่า
ช่วงเที่ยงๆพวกหญ้า
อ่า
มันจะแห้งครับ
ครับผม
เย็นๆก็หาหลำหาอะไรผสม ฟาง
ดูแลดีเหมือนกันนะ
ครับ
ครับผม มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม
ไม่ครับ วันไหนไปไม่ได้ก็จ้างเขาเกี่ยวให้ แบบไม่สบายนะ
มีด้วยใช่ไหม
ครับ
กระสอบละเท่าไหร่คุณตา
กระสอบ35 บาท
โอ้ราคาดีเลยนะกระสอบละ35นะ วันหนึ่งก็ประมาณ4กระสอบ
ครับ
ก็เกือบ120 150 บาทเลยนะโอ้
ครับผม
ต้องเกี่ยวต้องจ้างเขานะคุณตานะ
ครับ
ครับผมเลี้ยงกี่คนเนี่ย
คนเดียวนี่ครับ
อุ้ย ทำไมสู้จังเลย
เอาจริง ภรรยาผมก็อยู่บ้าน
แล้วทำไมถึงได้สู้ขนาดนี้
ทำง่าย พูดง่ายๆมันหลงตัวไปแล้ว
เราหลวมตัวไปแล้ว
ครับ
เราคิดว่ามันจะไม่ตกราคา
ครับ
แต่พอตกราคาแล้วเราก็สู้อ๋อ
ครับผม
บางคนใจออกนะ
ครับ
เยอะไหมแถวนี้ที่ใจออกเนี่ย
ออกเยอะเหมือนกันครับแต่ก่อนพวกเขามีวัวเยอะๆ
อืม
ขายกันจะหมดแล้ว
อืม
ดูบ้านตรงนี้เหมือนกันแต่ก่อนมันมี10 กว่าตัวเดี๋ยวนี้เหลือ2 ตัวหรือ3 ตัว
เขาเรียกว่าใจออกนะ
ครับ
คุณตาไม่ใจออกนะ
ไม่ครับ
สู้นะ
ครับผม
ครับผมตั้งแต่เลี้ยงวัวนอนอยู่กับวัวเลยใช่ไหม
ครับผม
กลางคืนนี่มันเป็นยังไงบ้างวัว
ก็เงียบๆนะครับ ครับ
คุณตานอนตรงนี้นะ
ครับผม
เนี่ยมุ้งสีเขียวๆนะผู้ชมครับ
ครับ
แล้ววัวก็อยู่ตรงนี้เลย
ครับ
เปิดไฟไล่ยุง
ครับ
ไอหลอดไล่ยุงช่วยได้ไหม
ไม่ค่อยได้หรอกครับ
<laughs> ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
ก็เห็นมันดิ้นอยู่ครับปั๊บปั๊บปั๊บแล้วผมมาก่อไฟแทน
อ๋อ สุดท้ายต้องมา สุมไฟตัวนี้นะผู้ชมครับ แสดงว่าหลอดไล่ยุงที่มีอยู่นี่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
อ๋อ
มันจะสว่างแต่เพราะข้างบนข้างล่างมันก็เดี๋ยวตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
อ๋อ
ครับผมตื่นดึกๆผมลุกขึ้นมาก่อไฟ
คืนหนึ่งก่อกี่รอบ
สองรอบ
รอบไหนบ้างรอบแรกกี่โมง
ก็ ประมาณ6 โมงกว่าๆไม่ก็1
อ่า
ทุ่ม
ครับผม
แล้วก็ประมาณ5-6 ทุ่มอีก
อีกรอบหนึ่งอ๋อ
ครับ
ถ้าไม่จุดนอนไม่ได้เลยนะ
ไม่ครับมันจะ วิ่งแล้วในคอกมันกูข้ามกูข้าม
มันวิ่งในคอกเลยนะ
<laughs> เนี่ยไอ้ตัวเล็กตัวนั้นแหละ
เฮ้ยแสดงว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้อยู่กับคอกวัวแบบนี้ไม่รู้สิ
ไม่ครับ
ว่าวัวมันวิ่งขนาดนั้นนะ
ครับครับ
อ๋อ แต่ว่าคุณตานอนอยู่นี่นะ
ครับผม
แล้วก็เห็นมันวิ่งเลยนะ
ครับ
โอ้ ก็เลยต้องสุมไฟ
ครับ
อืม